สวัสดีค่ะเด็กๆ KRU DAO ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยข้าวมหัศจรรย์ และวันนี้คุณ KRU DAO จะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องของลักษณะของต้นข้าว เด็กๆเคยเห็นต้นข้าวกันไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เคยเห็น เดี๋ยววันนี้คุณ KRU DAO จะพาเด็กๆมารู้จักกับต้นข้าวนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้คุณ KRU DAO มีเพลงมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าชาวนา นักเรียนรู้จักไหมคะ อาชีพชาวนามีหน้าที่ทำอะไรคะ อ่าปลูกข้าวให้เราทานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเต้นประกอบเพลงชาวนากันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เพลงชาวนา
ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา
ค่ะ และนี่ก็คือต้นข้าว เด็กๆรู้จักกันไหมคะ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย อ่ะเด็กๆคิดว่าต้นข้าวมีลักษณะคล้ายกับอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ต้นข้าวมีลักษณะคล้ายกับต้นหญ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับต้นข้าวนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ ส่วนประกอบของต้นข้าวมีดังนี้ หนึ่ง ราก รากมีลักษณะเป็นเส้นฝอยๆ เส้นเล็กๆสีขาวค่ะ สอง ลำต้น ลำต้นจะมีลักษณะเป็นปล้องๆ ภายในปล้องก็จะเป็นช่องว่าง ซึ่งขนาดของปล้องแต่ละปล้องก็จะมีความยาวที่แตกต่างกันไปตามแต่ชนิดของข้าวค่ะ สาม ใบ ใบข้าวจะมีลักษณะเรียวยาว ส่วนปลายจะแหลมๆค่ะเด็กๆ ใบข้าวปกติจะมีสีเขียว แต่เมื่อโตเต็มวัยแล้ว ใบข้าวจะเปลี่ยนสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองทองสวยมากเลยค่ะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะเด็กๆ เมื่อต้นข้าวของเราเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ก็จะออกดอก ดอกของต้นข้าวเราเรียกว่ารวงข้าว รวงข้าวนั้นเมื่อแรกออกจะมีสีเขียว แต่เมื่อเจริญเติบโตเต็มวัยแล้ว รวงข้าวก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองเช่นกันค่ะ พร้อมที่จะให้ชาวนาเก็บเกี่ยวมาให้เราได้รับประทานแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักกับลักษณะและส่วนประกอบของต้นข้าวกันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนส่วนประกอบของต้นข้าวกันนะคะ เด็กๆ ส่วนประกอบของต้นข้าว หนึ่ง ราก สอง ลำต้น สาม ใบ สี่ รวงข้าว
ค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ให้นักเรียนเขียนคำว่าข้าวค่ะ ตามรอยประนะคะ นักเรียนดูสิคะคำว่าข้าวมีกี่บรรทัด ใช่แล้วค่ะมีสองบรรทัด ส่วนบรรทัดที่สามที่มันเป็นบรรทัดที่ว่างอยู่ให้นักเรียน ฝึกเขียนคำว่าข้าวด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องเขียนตามรอยประค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีรูปจานข้าวให้สวยงาม อย่าลืมส่งรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ
เด็กๆก็ได้รู้จักกับลักษณะและส่วนประกอบของต้นข้าวกันไปแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรนั้นมารอชมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูดาวก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ